โอเคครับ ก็มีกองนี้นะครับ ขึ้นฝั่งได้แล้วนะครับผม ฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะต้อง ตีวงออกไปนะฮะ ก็คิดว่าคงประมาณนี้นะฮะ จึ๊ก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  เท่านี้ก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ <laughs> ทำไมมันต้องไปวนตรงนั้นแล้วค่อยมาอย่างนี้วะ โอ้โห แทนที่จะมาตรงๆนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะฮะ ช่างมันนะฮะ เราจะมาขึ้นตรงนี้นะครับผม โอเค และ ตรงนี้ ดันได้ไหมเอ่ย supply ไม่พอเหรอดูท่าทาง ค่อนข้างนะฮะ ค่อนข้างจะไม่พอนะฮะ ทีนี้เราก็สั่งให้ดันไปนะฮะ ป้าบ ดีฮะ ลุกคืบได้ดีครับ แล้วก็มีหน่วยนี้ขึ้นยัง ยังไม่ขึ้นนะฮะ กำลังจะขึ้น นาวาคอมแบทเยอะแยะเลยนะฮะ โอเคฮะ ยังไม่เสียก็โอเคแล้วฮะ โอ้โอ ต้องระวังก็คือตรงพวก ยึดไอ้นี่คืนนี่แหละฮะ ผมเปลี่ยนแผนใหม่นิดนึง นะฮะ เป็นอย่างนี้แทนนะฮะ พยายามตรึงตรงนั้นแล้วก็ยึดตรงนี้ให้ได้ โอเคครับ ไม่ค่อยดีเลยนะ โอเคครับ ไล่ได้นะฮะ โอเคครับ ได้ท่าเรือ 2 ท่าแล้ว นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ ขึ้น ยังไม่ได้นะฮะ รอก่อนนะฮะ97 ตรงนี้เราต้องเพิ่มแรงกดดันนิดนึงฮะ นี่ยังขึ้นฝั่งไม่ได้อีกนิดนึงนะฮะ อีกนิดนึง <coughs> ตรงนี้ค่อนข้างขาด supply นะฮะ ตรงนี้อ่ะนี่ก็บุกไม่ขึ้นนะ น่าจะขาด supply เหมือนกัน นะฮะ เอาว่า ทางนี้ให้กันให้อยู่นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็ ให้เน้น เอาเมืองท่าตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ ตรงนี้เดี๋ยวให้เขาช่วยตัวเองกันไปก่อนนะฮะ ทีนี้ดูเหมือนว่าเราจะต้อง ช่วยตรงนี้นิดนึงนะ ลำบากนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างลำบากนะผมมองว่าเราต้องเอากำลังมาช่วยอีกสักนิดนึงนะฮะ10 กอง นั่งเรือจาก ตรงนี้ นะฮะ มาลงตรงนี้ โอเค ด้านหลังตรงนี้ก็ขึ้นได้นะฮะผมจะขึ้นตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะฮะ เอามาขึ้นตรงนี้ฮะ โอเคเพราะตรงนั้นไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ ขึ้นฝั่งได้แล้วครับ โอเค ทีนี้เราให้เขาตะลุยยังไงเอ่ย ไม่ค่อยมี supply เท่าไหร่นะที่นี่ ผมจะให้เขาตะลุยมาทางนี้นะฮะ ไม่ เลอะเทอะไปใหญ่แล้วลบนะ อย่างนี้แล้วกันฮะ โอเคครับ action ผมจะให้อีกหน่วยหนึ่งนะฮะ <coughs> มาตรงนี้ ครับแล้วก็ขึ้นที่เมืองหลวงเขาตรงนี้นะฮะ โอเคครับดูซิว่าจะไหวหรือเปล่า นะผมก็ได้ดึงกำลังส่วนอื่นเนี่ยเอามาล่อเขาแล้วนะฮะหวังว่าเมืองหลวงเขาจะ โล่งนะก็คือเหมือนว่าหวังว่าเขาจะเอากำลังจากเมืองหลวงเนี่ย โยกไปช่วยทางอื่นนะฮะโอเค จะได้ขึ้นง่ายๆนะ ลุย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นะ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะผมกลัวเสบียงหมดนะฮะ ระหว่างนี้ผมอยากจะเปิดศึกใหม่นะฮะ นี่คือกองทัพ3กองนี้ใช่ไหม อัฟกานิสถาน อัฟกานิสถานมีอะไร ไม่ มีน้อยมาก มีพันธมิตรไหม ก็ไม่นะ โอเคอิหร่านนะ โอเค ถ้างั้น อิหร่านค่อนข้างมีน้ำมันนะฮะ ก็อย่างที่มีคนแนะนำมานะครับต้องขอบคุณด้วยนะ ผมจะ บุกอิหร่านนะครับโดย3กองนี่แหละ ผมรวมเป็นกองเดียวแล้วกันนะฮะ และก็ ทำยังไงเนี่ยผมลืมวิธีรวมกองมีคนบอกผมแล้วผมลืมนะฮะ โอเคครับก่อนอื่นประกาศสงครามกับเขาก่อนนะฮะ สิ่งที่ผมต้องการในอิหร่านนี่ก็คือ ตรงนี้ฮะตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตรงไหนอีก ได้แค่นี้เหรอ ไม่ถึงเมืองหลวงแล้วเนี่ยงั้นเอานี้ออกฮะ แล้วก็ ตรงนี้ นี่ไปถึงเมืองหลวงไม่ได้เหรอ สนามบินนี่มีที่เดียวเหรอฮะเนี่ย โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวบินจากตรงนี้ไปเองนะฮะเดี๋ยวเราบินจากตรงนี้เอานะครับผมตรงนี้เป็นสนามบินของญี่ปุ่นนะครับเขาจะให้เราบินแน่นอนนะเป็นพันธมิตรกันนะโอเคครับตัดสงครามไว้ก่อนนะฮะเริ่ม โอเค โอเค ตรงนี้เราขึ้นฝั่งมาได้แล้วนะครับ เราก็ จะรุก รวมกองกัน โอเค เริ่มครับ เราจะบุกนะฮะ ขยายเกาะนี้นะฮะ วางอำนาจในเกาะนี้ให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ ทางนี้อีกกี่วันฮะ ขึ้นเมืองหลวงเนี่ย อีก5วันเท่านั้นนะฮะ รอก่อน โอเค ค่อนข้างโอเค ค่อนข้างฉลุย ค่อนข้างสวย นะฮะ อีกอย่างนึงที่ผมกังวลก็คือกองทัพเรือเนี่ย แต่ดูแล้วที่เราแพ้เนี่ย มันเป็นที่มันขึ้นว่า defeat เนี่ย มันเป็นเรือคอนวอยของเรานะฮะ เป็นเรือส่งสินค้านะฮะ ผมเริ่มถูกตัดเสบียง ผมเริ่มถูกตัดทรัพยากรนะฮะ ผมจะต้องหาทรัพยากรด้วยตัวเองนะฮะ ต้องไปยึดเขาเอานะฮะ ถูกตัดทรัพยากรนะ ของอะไรเริ่มสร้างช้านะฮะ ก็ไม่ได้ขึ้นง่ายเท่าไหร่นะตรงนี้ ก็ต้องรอดูไปฮะ โอเค หน้าน้ำเราก็คุมอยู่นะฮะ นี่คือ อ๋อ ญี่ปุ่น อเมริกามันเริ่มมายกพลขึ้นบกตรงนี้แล้วนะฮะ ญี่ปุ่นรบกับอเมริกาอยู่แถวแถวหมู่เกาะแถวนี้นะฮะ ซึ่งเรายัง ไปไม่ถึงนะฮะ ให้เข้าไปก่อนนะฮะ เอาใจช่วยครับ อย่าแพ้นะ แพ้กูซวยด้วย <laughs> โอเค เรียบร้อย จะได้แล้ว เรียบร้อยครับผม ยึดเมืองหลวงสำเร็จนะฮะ เดี๋ยว เราจะ ดูก่อนเขาย้ายเมืองหลวงไปอยู่ไหน ยังไม่ขึ้นนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ สั่งทหารเนี่ย มายึดทางนี้นะฮะ เพื่อที่จะเอาเสบียงด้วย บุกครับ ค่อนข้างฉลุยฮะตรงนี้ ครับผมเรายึดเมืองหลวงเขาได้แล้วนะฮะทีนี้เขาก็ย้ายเมืองหลวงมาอยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งผมก็ตามนะฮะผมใช้กองทัพสั่งกองทัพตามมาละ มายึดอีกที่หนึ่งนะฮะ สั่งมา17กองนะฮะ อยู่ไหนอยู่นี่นะครับผม โอเค ทีนี้ก็สงครามที่เราประกาศกับ อิหร่านนะฮะได้แล้วนะสามารถโจมตีได้แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าเลย นะครับผม declare war เลย โอเค โอเคครับ ลุย อิหร่านจอย <laughs> อิหร่านเข้าสู่สัมพันธมิตรเลยฮะ นะฮะโดนผมลุกลานนะฮะเครื่องบินเดี๋ยวผมจะสั่งเครื่องบินมาตรงนี้หน่อยนะฮะ โอเคครับก็จำเป็นนะฮะที่จะต้องมีเครื่องบินนะฮะสนับสนุนทางอากาศนะฮะก็จะมีผมก็ส่งไอ้นี่มานะฮะ fighter เครื่องบินขับไล่นะครับ จำนวน60ลำแล้วก็มีเครื่องบินทิ้งระเบิด70ลำนะครับผม โอเคนะให้เขา นะฮะ ตรงนี้ โอเค ไปดูซิลุกคืบได้ไหม ก็ยังไปเรื่อยๆนะฮะติดๆขัดๆนิดนึงนะฮะติดขัดเรื่องเสบียงนี่แหละ นะฮะ ไม่เป็นไรครับไปเรื่อยๆ ทางนี้เป็นไงทางใต้ โอเคนะก็ยังโอเคอยู่นะฮะ อุ้ยเจ้าถังเขาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพวกกองทัพของเขานะฮะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่นะ โอเคครับก็ ดันไปได้อย่างช้าๆนะครับค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะไม่เป็นไรตรงนี้ผมไม่รีบนะฮะ ที่อิหร่านเป็นไงฮะ โอ้โห เครื่องบินเขา200กว่าลำเลยเหรอ ดูรุ่นได้ไหม โอเคครับก็ลุ้นไป200เดี๋ยวผมคงต้องเพิ่มนะเพิ่มจำนวนเครื่องบินนะฮะ โดยเฉพาะเครื่องบินขับไล่เนี่ยเขามี200กว่าลำนะผมมี ขับไล่แค่60ลำกับ เครื่องบินทิ้งระเบิด70ลำนะเดี๋ยวผมไปเอาโยกตรงนู้นดีกว่านะฮะตรงแถวฟิลิปปินส์ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ โอเคครับ ก็คุมน่านฟ้าได้พอสมควรนะฮะ เอาเครื่องบินมาเพิ่มนะครับเอามาอีก200ลำจากฟิลิปปินส์นะฮะแต่ การที่โยกเครื่องบินจากตรงนั้นมาเนี่ยมันทำให้มีความเสี่ยงนะเพราะผมกลัวอเมริกามันยกพลขึ้นมาป่วนนะฮะไม่ใช่อะไร แต่ก็ไม่เป็นไรฮะคาดว่าญี่ปุ่นคงเอาอยู่นะ ทางอเมริกาน่าญี่ปุ่นน่าจะเอาอยู่นะครับผม เอาไม่อยู่ก็ชิบหายกันไปตามๆกันแล้วกันนะ <laughs> โอเคทางนี้ก็สยามเอ็มพายนะฮะ มีพื้นที่ทางตะวันออกกลางแล้วนะฮะ แล้วก็พยายามยึด เครื่องบินตรงนี้ให้ได้นะฮะ ต้องพยายามนะฮะ แนวรบทางนี้เป็นไงญี่ปุ่น อเมริกา โอเคเอาอยู่นะเหมือนจะเอาอยู่ นะครับ อเมริกาขึ้นฝั่งไม่ได้นะฮะติดอ้าวไปแล้วอเมริกาไปแล้วนะฮะ โอเค อ๋อผมดูผิดโทษทีตรงนี้ โอ้ขึ้นฝั่งได้ด้วย โอเคครับ ก็แถบนี้ก็ยังไม่ชนะสักทีเดียวนะปล่อยญี่ปุ่นเขาจัดการนะฮะเราจัดการแถบนี้ไปก่อนนะฮะ ใจร้อนอะอยากได้นิวเคลียร์นะฮะเริ่มโมโห <laughs> เริ่มโมโหครับเพราะว่า เราเสียทหารเยอะนะฮะ นี่อะไร โอเคฝรั่งเศสฝ่ายเรานี่ก็ มาเริ่มมาบุกขึ้นฝั่งทางออสเตรเลียแล้วนะฮะ ดีมากครับ ช่วยๆกันนะฮะ โอเค ค่อนข้างยากนะฮะ ตรงนี้ มันเพราะว่าเรื่อง supply นี่แหละฮะ โอ้โหไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ สงสัยต้องนั่งเครื่องไม่ใช่นั่งเครื่องสงสัยต้อง เข้าไปทางอ่าวเปอร์เซียนี่นะฮะ ไม่งั้นแย่โอเค จัดกำลังชุดหนึ่งนะฮะเล็กๆพอ เดี๋ยวให้ นั่งเรือจากที่นี่ นะครับ ขึ้นสักเมืองหนึ่งในอ่าวเปอร์เซีย เตหะรานอยู่นี่ ขึ้นทางนี้แล้วกัน โอเคครับ นานไหมเอ่ย31 วันแล้วเรือไม่พอด้วยแต่นิดนึงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยกพลขึ้นบกตรงนู้นเสร็จเรือแล้วก็จะพอทีหลังเองนะครับเหมือนเดิมนะ มีคนบอกว่าผมใช้ พวก แม่ทัพผบ.เนี่ยเยอะเกินไปนะฮะ มันรกจอนะฮะ <laughs> ได้เดี๋ยวผมจะ ยุบมันนะฮะปลด <coughs> จัดระเบียบใหม่นะฮะคนไหนที่ยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวผมจัดระเบียบใหม่แล้วคนไหนที่ทำหน้าที่ซ้ำๆกันนะเดี๋ยวผมจะยุบรวมทัพมันให้เป็นทัพเดียวกันแล้วกันเนาะ โอเค เราไปดูทางตะวันออกกลางบ้างฮะ บุกอิหร่านนี่เป็นยังไงบ้าง อิหร่านนี่ค่อนข้างจะ เหนียวแน่นพอสมควรนะฮะ โอเคกองนี้เพิ่งมาถึงนะฮะ ใช้เวลา อีก10 กว่าวันนะฮะ ยึดเมืองหลวงเขาได้แล้วนี่ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวลุกคืบเข้าไปครับ เกาะนี้ก็มันไม่มีอะไรเนาะ บุกเข้าไป โอเคเดี้ยง <coughs> ทางทะเลก็ถือว่าคุมได้นะครับตอนนี้คุมได้ถึงตรงนี้แล้วนะฮะ คุมให้ได้เยอะๆครับเผื่อวันไหนอยากบุกอเมริกานะเผื่อวันไหนพร้อมนะฮะ เอ๊ะ ญี่ปุ่นนี่ยังไงวะเนี่ย <coughs> ทัพเรือญี่ปุ่น32ลำแพ้ทัพเรืออเมริกา14ลำ แถวๆทะเลฟิลิปปินส์นะฮะโห แต่ตอนนี้คุมได้อยู่โอเค ญี่ปุ่น อย่าเล่นมากนะเฮ้ย <laughs> โอเคฮะ ตรงนี้นะอเมริกามันขึ้นบกมาตรงนี้แล้วนะฮะ ตอนนี้เราต้องระวังเพิ่มขึ้นอีกนะฮะ โอเคครับตรงนี้เราได้ไล่กองทัพสหรัฐอเมริกาที่มาขึ้นบกตรงนี้ได้แล้วนะฮะทีนี้เราก็จะบุกยึดท่าเรือตรงนี้นะฮะอเมริกาอยู่ตรงนี้3นะฮะ แล้วก็ได้เราเอากำลังมาเยอะกว่านะฮะ โอเคฮะ เริ่มได้ โอเคหอวิทยุตรงนี้ยึดได้แล้วนะฮะ เราจะแบ่งกำลังอีกนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ยึดให้มันเรียบร้อยนะฮะ โอเค ทางนี้ก็เช่นกันนะฮะ ต้องดึงขึ้นไปนะ <coughs> ตรงนี้มัน อ๋อ มีท่าเรือตรงนู้น เดี๋ยวเอาตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน โอเค ไปครับเริ่ม มีเรือบรรทุกเครื่องบินใครมา อ๋อ ฝรั่งเศสของพวกเรานะฮะ ฝรั่งเศสแบบพวกเรานะฮะ แหม จะมายกพลขึ้นบกกูใช่ไหม ไปแล้วฮะ ญี่ปุ่นเฝ้า เราก็มีครับ อ่าวไทยอะ มีเรือป้องกันอยู่นะฮะ ไม่ต้องห่วงฮะ แต่มันก็มาเรื่อยๆนะ อเมริกามีอะไรมาเรื่อยๆนะฮะ อย่าให้แบบมันขึ้นบกได้ก็พอแล้วนะ ทีนี้อิรัก อิหร่านเป็นยังไง โอ้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค มียกพลขึ้นบกตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวผมไปช่วยตรงนั้นก่อนนะฮะ อ่าฮะ ไปครับ แล้วก็กองนี้ ต้องดันขึ้นไปฮะ โอเค ดูที่จะไหวไหมนะ ไม่ไหวก็ต้องไหวฮะ ต้องการให้ไหวฮะ อิหร่าน ตรงนี้ก็พันธมิตรเราก็ช่วยยึดอยู่นะฮะ ก็คือโดนลุมกินโต๊ะแหละ อิหร่านนะ <coughs> พอไหวนะฮะ โอเค that is India นะฮะ ก็คืออินโดนีเซียนะ แพ้แล้วครับ ก็กลายเป็นสยามเอ็มพายอีกที่หนึ่งนะฮะ